อ้ยไกลขนาดเลยบอลงเลยบอยอยโอ้ันกลกลบนเรคุณอะติดเลยเออ่มันมีดอกได้อะรสิแดงค่อยหนาวหน่าดีเอ้ยคือบ่ลงเลยมเอแอร์เลยเอ่อลงยังไหบุมีรีโมทยังวะเออด้งับนเตอร์เลยน้องใช่ไหมเปิดหนาวม่นา่าเียนหาวงขลุ่นเยง ใส่เสนยาวน้อใส่เสื้อขนยาวนอนป้าหนาว่คุณวะมันเอ่ห้องค่อยโบห็นจะหนาวสำหปิบตื่นมาจสั่นค่อยเอาลงซาองศากรบโบหนาว กูเจ้าบึงน้องของนี่มันงามก่อนอันนี้บลิทถือนี่ราคาสองเซนไถ่บลไปทานวปดีโอแล้วมันเอาเปงแเซนกเออกับบึงนั่นบึงนี่ดูดูแถวนี้เหรอเมืองเก่าเก่ามันก็แต่งนี่แบบเมืองเก่าสวบายถ้าไม่แซลเราไปเซินไถ่แซลนี่เราจะาบึงดูกับกับอย่างต่อนคาเฟ่ซุปอย่างเออดูดิซุปใจวะซุปไม่เหอนกันทางที่ไปไหนไปทานรูปตาเมืองนี่ก่อนแล้วแล้วก็ออกไปตลาดขับทำไมกันตัวเออ ดีเขาคือเดเตงอันนี้เมือสาวรักเมืองว่ะอืม,อมกเอเออหอนาะิกาคือคกับยูนาความพนมเลยนะทนนนนนี่ว่าคนเวียดนามเป็นไทยก็เป็นอน,นุสรเด็กไม่เห็เออเดเห็นบอกติดมิดจอรถยูนี่นะเขายางหอเนาะใกล้นี่นะเอายุใส่อะไรมยุใสมายึหันดหนะคุณห้า ปไปยาไปหาหมาอไหมเอาไปนี่นะ โ oh, <ป>อ้ยเดคาเฟ่นี่กังหันไปไปยางมาพี่นะเฮ้ยยางมาพี่เดยอ đi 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 tuyết ừ, đi ngang cào cào, đi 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 tuyết đi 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 thuốc xà lá tuốc bánh hai cái gì nè ไป,ไปทางที่อยู่คาเฟ่สุกใจดองไม้ก ah ็อยู่ขนาดใครมีข้าวบอลสิงเต้งเนี <h ums> <h ums> <h ums ่ยคาเฟ่สุกใจเด้ยังไงวะป่านี้มันเป็นบอลที่ว่าทุกคนที่มาต้องมาถ่ายรูปอยู่นี่นะับอ๋อเฮ้ยตรงหัวนอนด้วยไปตลาดแล้วก็ไปทัพฝรั่งกับเมีย

เฮ้ยถ้ามันนงแอ่งก็เปิดตะไผ่ในใกล้ๆนะมันงามหรืออยู่ใดแดงได้ไมต้องใกล้แต่ไม่ไอไปไปไปเขายังบ่เคยเห็นคุณเจ้าตีนลูกก็ต้องขึ้นคุณเจ้าก็ต้องขึ้นเจ้านางรี้ฮัลโหลเขาอยากเห็นมันทางใกล้แต่เนาะมันใกล้ทางฝรั่งนะนะเขาเห็นแล้วเออเดี๋ยวถ่ายวีดีโอแกเห็นมูอยู่วะมูอยู่พีเย้อันนี้เป oh, ็นทีมเฮาเดอร์นี the road, the right mm ่นะอันนี้เป็นทีมเฮาเห็นตลอดแล้วอยู่ในกล้องนะ ไปเข้าไปนะแด้ยิบให้ให้แก่มุมมากันเลยนะลยยวนะเห็น,น,น,นบวดีโดเขาีปตัดงตัอหนึงลแล้วดิเห็นแล้ว,วล่างทงขปูกันงาเนดี่ยส

้อยสี่ลอุติบาแสบเขาต้องให้เศร้าเขาต้องให้เศร้าตูดหนึงวันนี้เขา่ได้บอส่กินข้านี่เลยเออกินนไ้ปะิไเียอนี่มื้อนี้พักนี่แล้วก็กลับเรอยเออต้องไปหนายนเหนื่อยอืมอืมม ปอเอาตูบแต่ละเขาจะไปเอาตูบแต่ละนี่สูบที่ใกล้ๆน้ำเอาตูบนี้บอกตูบฟ้านี่บอกตูบฟ้าไหนเต่งเต่งเอาตูบฟ้าไหน Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì không bỏ à, ừ. oh. lỡ <laughs> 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 <laughs>

ตูแบงค์อ่ะตูก็กบอกตูใกล้ขวานี่นะ

จะคําอนคําเอาเนนีนเอาเลยทําเป็นไฟให้่ย้อนเรื่องดีีค้ออยา้นี้อันี้อี